การปรากฏตัวของโขงแม่ด้วน ทุกครั้งที่แม่ด้วนพาน้องเวหาออกเดินโชว์ จะต้องอลังการงานช้าง และนี่คืออีกครั้งหนึ่ง ที่แม่ด้วนได้แสดงถึงความยิ่งใหญ่ ช่วงเวลาแห่งความประทับใจได้เกิดขึ้นนะครับ เมื่อแม่ด้วนได้พาน้องเวหาออกเดินโชว์ตัวสำหรับแอดมินแล้วคลาดกันเมื่อตอนที่พลายงาทองเข้าโขงแม่ด้วนนะครับ ทราบข่าวว่าในวันนั้นน้องเวหาก็ออกเดินโชว์เหมือนกัน แต่วันนั้นไม่ได้ภาพของน้องเวหานะครับ ก็เฝ้ารอและแล้ววันนี้ ก็ได้ดั่งใจครับ นี่คือน้องเวหากำลังกินนมแม่ด้วนอยู่นะครับ แม่ด้วนหยุดยืนให้เวหากินนมนะครับ จากนั้นก็เดินทางต่อไป เวหาโตขึ้นมากแล้วนะครับ หลังจากครบหนึ่งปีไปหลายเดือนแล้วครับ นี่ครับ รูปร่างของเวหานะครับ ช้างน้อยทั้งสองตัวประกบแม่ด้วนทั้งซ้ายและขวาครับ แม่พังเดินตามหลังสามตัวนะครับ ยังไม่แน่ชัดว่ามีแม่ปะแหรกตัวไหนบ้างนะครับ จากมุมตรงนี้ก็มีน้องสร้อยสุวรรณาและน้องไพลินนะครับ และมีช้างน้อยเดินตามหลัง เดินมาตามถนนนะครับ นี่ครับ เดินเต็มถนนแบบนี้นะครับ สไตล์ของแม่ด้วนครับ เดินช้าๆ แล้วก็ท่วงท่านั้นสม่ำเสมอครับ นี่คือบรรดาลูกช้างน้อยครับ น้องเวหาและลูกช้างอีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นลูกช้างของแม่พังตัวไหนครับ และที่เดินปิดท้ายก็คือพายภูธรนั่นเองครับ หลังจากที่โชว์บทบาท ดูแลโขงแม่บุษบานะครับ นี่คือสองสาวครับ ไพลินและสร้อยสุวรรณา นานๆครั้งจะเห็นสองสาวมาอยู่ด้วยกันนะครับ และก็นี่คือแม่ด้วนครับ ดูเหมือนไพลินจะคอยดูแลแม่ด้วนอย่างดีเลยทีเดียว ส่วนสร้อยสุวรรณานั้นดูแลน้องเวหาครับ นี่คือภาพรวมบรรยากาศนะครับสำหรับลำดับเรื่องราว ในตอนแรกที่ได้เจอกับน้องเวหาและแม่ด้วนนั้น จะค่อยๆนำเสนอเพื่อลำดับเรื่องราวและบันทึกไว้ในความทรงจำนะครับ น่าจะเป็นน้องกาวใจครับที่ชูงวงอยู่ เดินมาจากโป่งอาจารย์แมวมุ่งหน้าไปยังผาตะแบกนะครับ พรุ่งนี้ก็มาลุ้นกันว่า จะมาทุ่งกวางหรือไม่นะครับ ด้านหลังครับ ดูเหมือนหนุ่มสาวก็วิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานครับ ส่วนด้านหน้าแม่ด้วนก็พาน้องเวหาเดินเต็มถนนครับ เดินมาเรื่อยๆ อลังการงานช้างจริงครับ ในการโชว์ของแม่ด้วนในแต่ละครั้ง ยิ่งใหญ่สมเป็น นางพญาคชสาร ฝ่ายหญิงเลยนะครับ แม่ด้วนคุมโขงนี่ตอนที่แอดมินเห็นนี่ สี่ห้าโขงนะครับ นี่คือบรรยากาศในช่วงเย็นของวันนี้นะครับ สมกับการรอคอยจริงๆครับ และแล้วก็ได้เจอแม่ด้วนกับน้องเวหาหลังจากที่ น้องเวหา ได้โชว์ตัวเมื่อครบหนึ่งปีนะครับ หลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย หนึ่งในภาพประทับใจที่สามารถบันทึกไว้ได้ครับ มารับชมเรื่องราวและการเจริญเติบโตของน้องเวหากันต่อไปครับ